สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับวันนี้เนาะมีรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับประมาณสัก สองสาม เทรลเลอร์นะก็ประมาณสักเ, เกือบ ยี่สิบ คันนะครับแต่ผมมีคันเด็ดๆนะครับอยู่ตรงนี้เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่มีหมดนะแต่พาดูเก๋งเล็ก EcoCar ก่อนงบประมาณจำกัดนะครับใครอยากผ่อน ห้าพัน กว่าบาทผ่อน หกพัน กว่าบาทผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตรงนี้เลยนะครับคันสีขาวผ่อน ห้าพัน ปลายๆครับคันสีแดงนี่ผ่อน หกพัน กว่าบาทส่วนคันสีเทานี่ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะปีใหม่ๆนะทั้งสามคันนะเป็น EcoCar นะครับน่าเอ่อน่าใช้นะครับโฉมยอดนิยมนะครับทั้ง yaris นะครับ yaris ห้าประตูนะครับนิสสันอเมร่าพันเทอร์โบสีขาวนะปีประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มาด้านะครับตัวห้าประตูแฮชแบ็กนะ หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวท็อปสุดนะครับปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ไมล์หลักพันนะใครสนใจนะครับ EcoCar ราคาประหยัดคลิปนี้ดูคลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวพาดูเซียนต้าคันนี้ด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่นะเซียนต้าคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเลยตัวเอ่อ V นะตัวท็อปสุดครับไมล์หกหมื่นนะแค่ สี่แสนกว่าบาทเองขออนุญาตนะครับเริ่มต้นเลยนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะครับนิสสันอเมร่าพันเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล สีขาวมุกครับคันนี้อ่ะสีขาวเนาะเผื่อใครสนใจนะครับอเมร่าก็เป็น EcoCar อีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสาม โลลิตรครับประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็ได้เครื่องพันเทอร์โบนะโฉมนี้นะมันหล่อขึ้นกว่าโฉมใหม่โฉมเก่าเยอะเลยคันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ไมล์นะเพียงแค่ประมาณสัก ห้าหมื่น โลนะครับไมล์ประมาณ ห้าหมื่น โลรถบ้านมือเดียวครับรถสวยน่าใช้ได้ล้อแม็กนะเป็นทรงซีดานนะสี่ประตูนะเป็นทรงซีดานสี่ประตูรถสวยครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับ เจ็ดสี่แปดหก นะครับตัว V นะ หนึ่งจุดศูนย์ V นะเป็นตัวเอ่อตัว อี แอล นะตัวเทอร์โบ กุญแจรองรับ Smart Entry ครับภายในสวยงามน่าใช้นะมีเอ่อเนี่ยครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้นะปกติมันจะไม่มีจอแบบนี้คันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้ไมล์ห้าหมื่นนะครับไมล์ห้าหมื่นนะครับได้เบาะหนังแล้วนะได้เบาะหนังสวยๆแบบนี้สีดำครับโอ้โหรถไม่ช้ำเลยอะนะสภาพดีนะกล้องหน้าเขาเอาออกไปใครเอาคันนี้เดี๋ยวติดกล้องหน้าให้ฟรีนะครับเดี๋ยวติดกล้องหน้าให้ฟรีนี่มีจอทัชสกรีนนะครับไมล์ห้าหมื่นสองพันนะคันนี้ ราคาป้ายแดงมันน่าจะประมาณเกือบเกือบหกแสนนะครับตอนนี้นะราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย คุณนี่ด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับเบาะหนังแน่นๆตึงๆโคตรสะอาดโคตรคุ้มครับคันนี้ใครสนใจนะครับมีเอ่อเขาเรียกว่าจอกลางให้แล้วนะมีจอกลางให้แล้วนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตัว อี แอล นะครับสีขาวมุกครับรถสวยน่าใช้คันนี้นะฟรีดาวน์นะผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ครับราคา สามแสนห้าห หมื่นเก้าพัน สามห้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย นะครับมาดูคันที่สองครับ Mazda นะ Mazda สองนะครับตัว ห้า ประตูนะตัวท็อปสุดครับ เอส พี หนึ่งจุดสาม เอส พี สีออกเทาอ่ะนะสีออกเทาแบบเทาพัดเทลนะเทาพัดเทลด้านๆคันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบสาม ครับจด ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสามจด ยี่สิบสี่ นะรถยังใหม่อยู่เลยไมล์ แปดพัน นะครับไมล์ แปดพัน โลนะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบลูกแก้วแบบนี้นะครับรถสวยน่าใช้สีสวยนะสีนี้นะมันเป็นสีที่แบบต้องออกต้องเรียกว่ามันออกมาปลายโฉมอ่ะนะครับเพิ่งออกมาประมาณปีที่แล้วเองมั้งสำหรับสีนี้มันออกมาคู่กันนะสีเทาพาสเทลแบบเนี้ยกับสีน้ำตาลนะน้ำตาลชื่อของเขาเป็น Sand Sahara อะไรทุกอย่างนะครับมันออกมาคู่กันนะเทากับน้ำตาลอ่อนกุญแจรองรับ Smart Entry นะครับแถบเปิดได้ มาเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะกุญแจแบบเป็นแบบใหม่นะเปิดด้านข้างเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะครับรองรับ Smart Entry ครับคันนี้นี่ภายในอย่างสวยเลยคุณมี cruise control นะครับแอร์กลมๆแบบนี้นะแล้วก็นี่ได้เบาะหนังครับเเบาะหนังมีปรับเซตได้นะครับมีปรับเซตได้ตัวท็อปครับ เอส พี และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะของ Mazda เราจะปรับวิทยุปรับจอคุณปรับตรงนี้ได้เลยอะนะไม่ต้องเอื้อมนะครับจออยู่ตรงกลางนะครับรถสวยน่าใช้นะครับใครสนใจทักมาได้ ใครสนใจนะครับตัว เอส พี นะครับตัวท็อปสุดห้าประตูนะเบาะหลังพับได้นะครับเบาะแน่นๆตึงๆพับได้แล้วพับง่ายมากนะ พับตรงนี้กดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลงมาได้เลยมาเดี๋ยวผมกดก่อนผมใช้มือเดียวนะนี่พับได้แบบสี่สิบ หกสิบอ่าพับได้แบบสี่สิบ หกสิบนะเผื่อใครสนใจนะครับ Mazda คันนี้นะครับเบาะหลังพับได้และคุณได้ตัวท็อปนะ Skyactiv G นะครับ Mazda สองเอ่อไมล์แค่ แปดพัน โลนะครับปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ สีเทาหายากรถสวยน่าใช้ครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะชุดตรงชุดแต่งนะนะครับครบนะนะครับเผื่อใครสนใจนะคันนี้นะครับผมการันตีเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มครับนี่เบาะหลังพับได้มี ที่ปิดบังนะครับที่ปิดบังสัมภาระทางทางด้านหลังนะรถสวยครับคันนี้ Mazda นะไมล์ แปดพัน โลโคตรคุ้มครับมาดูคันต่อไปคันนี้แนะนำเลยคันนี้นะทะเบียนงบนะงบหนึ่งแปดเก้าหกนะครับนครศรีธรรมราชคันนี้ไมล์ สามหมื่น ครับสี่แสนกับอีก เก้าพัน นะครับได้สีแดงชุดแต่งนะครับชุดแต่งมีรอบคันมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรทั้งหมดเลยนะทุกคันเลย EcoCar สามคันนี้ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรนะครับรถสวยน่าใช้ EcoCar สามแบบสามสไตล์นะคันนี้ครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน นะ สี่แสนเก้าพัน ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทอ่ะ ผ่อน หกพันเก้าร้อย นะครับไมล์ สามหมื่น นะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตชุดแต่งมีให้แล้วนะทะเบียนโคราชเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับกุญแจเป็นแบบอ่ารีโมทนะกุญแจรีโมทให้แล้ว ภายในได้เบาะหนังนะครับได้เบาะหนังมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะใครชอบแบรนด์โตโยต้านะครับแล้วได้ EcoCar ประหยัดน้ำมันคันนี้แนะนำนี่เบาะแน่นๆตึงๆเบาะหลังพับได้นะครับเบาะหลังพับได้รถสวยน่าใช้ครับคันนี้ไมล์สามหมื่นนะโอ้โหไมล์หลักหมื่นกับหลักพันนะคันนี้นะครับราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย นะสนใจทักมาครับ ศูนย์หกห้า เก เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะไปดู yaris นะครับโซนพร้อมขายพร้อมใช้ตรงนั้นกันต่อมาเดี๋ยวเราไปกัน มาครับมาต่อกันนะมาดู yaris โซนพร้อมใช้คลิปนี้นะจะเน้น EcoCar ล้วนๆเลยนะครับ Vios ก็จะไม่ถ่ายนะจะถ่ายเฉพาะพวกเก๋ง EcoCar นะครับมีหลายคันครับมีทั้งตัวสปอร์ตสปอร์ตพรีเมียมนะแล้วก็ตัวสปอร์ตสมาร์ทนะครับเครื่องพันเครื่องพันสองนะเป็น EcoCar นะครับเน้นๆตรงเนี้ยนะโตโยต้าเยอะมากเริ่มต้นที่คันแรกครับทะเบียนหกแปดหกสามนะครับ yaris ครับ หนึ่งจุดสอง คันนี้รู้สึกตัวสปอร์ตเปล่าอ่ะคันนี้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปไมล์เจ็ดหมื่นอ่าสปอร์ตพรีเมียมวิธีสังเกตนะครับคันไหนเป็นตัวท็อปไม่ท็อปของโตโยต้าคุณดูข้างหน้าตรงนี้นะครับถ้ามีเรซินหุ้มแบบนี้คือตัวท็อปเป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปนะคันนี้ครับได้เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ มาดูข้างในนะครับข้างในมีกล้องถอยจอ touch screen ครับและที่สำคัญสำหรับตัวท็อปนะได้ push start นี่มี push start นะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับโหมดต่างๆอยู่อยู่ตรงนี้มีแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนาะนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับตัวท็อปไมล์เจ็ดหมื่นนะครับไมล์เจ็ดหมื่นปียี่สิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันกระจกตัดแสงออโต้ครับคุณนี่สัญลักษณ์ตัวท็อปนะครับเบาะหนังครับสวยๆนะเบาะหนังเป็น bucket seat นะแล้วก็มีลวดลายนิดหน่อยนะครับเดินด้ายน้ำเงิน ขับเดินด้ายสีน้ำเงินนะเผื่อใครสนใจครับ yaris ตัวท็อปนะโอ้โหตรงนี้เป็น glossy ด้วยรถสวยครับอ่าสปอร์ตพรีเมียมมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังครับสองจุดเบาะหลังพับได้กล้องกล้องบันทึกภาพหลังมีนะครับกล้องถอยมีกล้องบันทึกภาพมีครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมาประมาณ เจ็ดแสน นะป้ายแดงออกมาประมาณ เจ็ดแสน นะสำหรับตัวท็อป เจ็ดแสน ต้นๆอ่ะเจ็ดสามอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณได้ yaris ตัวท็อปใหม่ เจ็ดหมื่น ปียี่สิบไปใช้ต่อสปอร์ตพรีเมียมครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย มาดูคันต่อไปเป็น yaris นะที่คุณได้เป็นตัวแบบหน้าใหม่นะเป็นตัว minor change นะครับคันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart นะ หนึ่งจุดสอง Smart ได้สีเทาดำเป็นหน้าใหม่เทียบเท่าปัจจุบันซึ่งคันนี้ปีประมาณยี่สิบสามครับปีประมาณยี่สิบสามทะเบียนเจ็ดสี่สามหนึ่งนะครับได้ล้อแม็กลายใหม่ด้วยนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ให้คันนี้นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่หลักหมื่นครับภายในอย่างสวยได้ push start นะสำหรับตัว Smart นะตัว Smart นี่มันคล้ายกับตัวสปอร์ตพรีเมียมแหละนะครับในตัวเก่าหน้าจอแบบใหม่นะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้จอใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วแบบว่าพลาสติกยังไม่ลอกเลยคุณนะครับอ่ามาดูข้างในนี่คันนี้ไมล์หมื่นสามปียี่สิบสามนะครับไมล์หมื่นสามนะนะครับเบาะหนังโอ้โหผมว่าเขาลวดลายของเขาสวยนะครับลวดลายของเขาสวยแล้วเหมือนคุณได้รถใหม่เลยนะครับอ่าไมล์หมื่นสามครับปียี่สิบสามรถสวยน่าใช้ครับเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเบาะแน่นๆตึงๆกลิ่นใหม่ยังอยู่อ่ะนะครับคันนี้ทะเบียนเจ็ดสี่สามหนึ่งครับ yaris ข้างหลังคล้ายกันกับตัวเก่าอ่ะนะครับข้างหลังคล้ายๆกับตัวเก่าแต่ข้างหน้าไม่เหมือนนะภายในตกแต่งให้มันดีขึ้นนะป้ายแดงหกแสนกว่าครับตอนนี้ สี่แส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประหยัดเงินไปเกือบ สองแสน คุณนะประหยัดเงินไปเกือบ สองแสน นะครับได้คันนี้ไปใช้งานต่อผมว่านะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับทะเบียนเจ็ดสี่สามหนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนประมาณสัก แปดพัน นะครับฟรีดาวผ่อนประมาณสัก แปดพัน นะจัดได้จัดนะครับคันนี้มาดูคันต่อไปเจ็ดสองศูนย์สองขอไปดูราคาหน่อยจำไม่ได้นะครับน่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่นห้าพัน ปียี่สิบสอง yaris สีขาวครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตสีขาวครับรถสวยน่าใช้ทะเบียนเจ็ดสองศูนย์สองนะทะเบียนเจ็ดสองศูนย์สองครับคันนี้ไมล์ สองหมื่น กว่าๆนะได้ปีสองพันยี่สิบสองตัวสปอร์ตครับนี่รถสวยน่าใช้นะสีขาวสียอดนิยมกันอยู่แล้วนะใครสนใจสีขาวนะผมมีทั้งแบบมีสเกิร์ตสปอยเลอร์แล้วก็แบบไม่มีนะอันนี้มีหน่อยๆนะครับอ่ะมีมีแบบเนี่ยมีสปอยเลอร์คือคันนั้นนะเป็นปีกนกเลยคันนี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่น นะครับปียี่สิบสองฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง จบสนใจจัดได้จัดมาดูคันนี้กันต่อนะครับขอพาดูคันนี้นี่มีตัวสปอยเลอร์แบบปีกนกเลยยังสวยนะมีสเกิร์ตให้นะครับไม่ได้เพิ่มราคานะคันไหนมีเราขายแบบมีคันไหนไม่มีเราขายแบบไม่มีนะราคาเท่ากันนะครับไม่ได้มีส่วนว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นนะคันนี้รู้สึกจะเป็นปียี่สิบสองนะเดี๋ยวขอดูก่อนสีเทาดำนะมีชุดแต่งให้แบบนี้คันนี้ปียี่สิบสองครับไมล์ สองหมื่นเก้าพัน สีขาวตะกี้ไมล์ สองหมื่น กว่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นเนาะคันนี้ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับได้สีเทาดำโคตรสวยครับ yaris EcoCar นะไมล์ สองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสองครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวนะผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่ง ตลอดสัญญานี่ภายในหล่อๆเลยคุณดูนะเบาะหนังเดินด้ายน้ำเงินนะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้ ประหยัดน้ำมันเนาะเราซื้อ EcoCar เรารู้อยู่แล้วต้องการความประหยัดน้ำมันและที่สำคัญนะครับชุดแต่งมีให้ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับถูกกว่าป้ายแดง สองแสน นะ รถแค่สองปีเองคุณนะเอาไปใช้งานต่อยาวๆไม่ สองหมื่น เหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทฟรีดาวนะครับฟรีดาวผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่ง มาดูคันต่อๆไปนะครับดูคันต่อๆไป แนะนำคันนี้ทะเบียนเจ็ดห้าศูนย์สามนะครับทะเบียนเจ็ดห้าศูนย์สามเป็นหน้าใหม่เหมือนกับคันตะกี้เลยนะครับไฮบริดสมาร์ทนะครับคันนี้ ราคานะเดี๋ยวขอเช็คก่อน สี่หกเก้าครับคันนี้ไมล์สามไมล์สามหมื่นกว่านะปีเดียวกันกับคันตะกี้เลยนะแต่ว่าไมล์มันเยอะกว่านะแต่ประหยัดไปหมื่นหนึ่งนี่พลาสติกยังไม่ลอกเหมือนกันนะครับมีใบประวัติศูนย์นะครับเช็คศูนย์ตลอดนะห้อยอยู่แบบนี้เผื่อใครสนใจนะครับ yaris นะคันนี้ปียี่สิบสามครับทะเบียนเจ็ดห้าศูนย์สามจัดได้จัดนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มีที่เพชรยนต์นะครับสนใจรุ่นอื่นๆคุณทักมาได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอทไซน์ พี อี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้ามาดูคันนี้กันต่อนะครับแป ดสามห้าศูนย์ แปดสามห้าศูนย์ สีบลอนด์ครับน่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะคันนี้นะครับอ่า หนึ่งจุดสอง สปอร์ตปี ยี่สิบนะครับไม่สี่หมื่นนะไม่สี่หมื่นนะปี ยี่สิบ ราคา สามเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย ฟรีดาวครับผ่อน หกพันสามร้อย นี่ภายในสวยกริปครับกล้องถอยจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้ครับ eco car ประหยัดน้ำมันนะรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับรถสวยน่าใช้อันนี้เขาไม่เอาออกอ่ะอันนี้ผมเอาออกให้นะอันนี้เขาไปเอาเบาะไปหนุนเนาะแล้วเขาก็ห้อยไว้อยู่นะครับเดี๋ยวบอกให้เขาเอามาใส่นะเอามันดึงออกขออภัยนะครับรถสวยน่าใช้มีที่เพชรยนต์ครับสนใจคันไหนทักมาได้มาดูคันนี้นะครับปิดท้ายกันที่คันนี้ดีกว่า Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้ตัวเอ่อ จี แอล นะครับเอ่อราคาป้ายมันอยู่เท่าไหร่เนี่ย ขาย สองแสน พอปะนะครับ สองแสนหนึ่ง สองหนึ่งเก้า นะครับราคาป้ายสองหนึ่งเก้าขายสองหนึ่งไปจบๆนะครับปีสิบเจ็ดไมล์ เก้าหมื่น นะครับเป็นเอ่อ eco car ครับเครื่อง พันสอง นะแต่ว่าได้เป็นทรงซีดานสีเทาครับไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง คันนี้นะฟรีดาวนะผ่อนเท่าไหร่ สี่พัน กว่าบาทมั้งนะทะเบียน ทรี ทู วัน นะทะเบียนสวยจำง่ายนะทะเบียนสวยนะครับสามสองหนึ่งครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน สี่พัน กว่าบาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวลดให้ เก้าพัน เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น นะสนใจจัดได้จัดประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรนะครับใครสนใจนะครับรถมือสองทุกรุ่นคุณจัดได้จัดที่เพชรยนต์นะครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับขอเป็นปี สิบแปด ขึ้นไปดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะเพชรยนต์เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมแบบเนี้ยทุกวันนะครับ eco car วันนี้หวังว่าจะจุใจกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ทุกวันครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ